สวัสดี
สวัสดีค่ะ บักสะพางมือสองค่ะแอลค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อยืดแขนคนละสีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน
อ่า
USA
ได้จ้ะ
ล็อต CI นะคะหรือว่าจะเป็นน้องปากกระเบนนะคะลูกค้าจะเป็นสินค้าของทางบริษัทบักนะคะราคา 9,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า45 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แขนคนละสี
ถูกต้อง
หรือจะเป็น 3ส่วนก็ได้นะเป็น3ส่วนก็ได้นะลูกค้าจ๋าแขนคนละสีคือ1ตัวนะลูกค้าจ๋าโทนขาวแดงหรือจะเป็นแขน
อ่ะได้ ใช่ค่ะ
ทรงตัวสีส้มแขนสีดำ
ก็มี
หรือจะเป็นขาวแขนแดงหรือจะเป็นแดงแขนดำ
ก็มา มีจ้ะ
หรือจะเป็นดำแขนเทา
มีค่ะ
หรือจะเทาอมเขียวอ๋อไม่ใช่แข
แน่นอน อ๋อ
นเอาง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดแขน3ส่วนหรือว่าจะเป็นแขนคนละสีนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าในนี้ลูกค้าจ๋ามาใหม่ๆเอ้ยไม่ใช่มาใหม่ๆนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานมาใหม่ลูกค้าจ๋าเป็นรถน้องปลากระเบนนะคะลูกค้าจ๋าหรืองาน
ถูกแล้วมาใหม่ๆค่ะมาใหม่ค่ะ
CI ของเรานั่นเองลูกค้าจ๋าเห็นรีวิวพร้อมกัน
ใช่ ค่ะราคา 9,000 บาทมีแค่กระสอบนี้เท่านั้น
เท่านั้นจ้ะ
นะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดีย
กระสอบเดียว
วหมดแล้วหมดเล
มาเลย
ยนะคะลูกค้าจ๋าราคา 9,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าอันดับแรกค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
จ้ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าจบปิดจ็อบในรายการวันนี้
รายการสุดท้าย
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแขนคนละสี
ใช่
นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นยืดแขน3ส่วนก็ได้จ้า
ว้าวเนี่ยดูลาย ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบเล่นงานผู้ชายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะแนะนำหมวดนี้ไปเพิ่มเติมที่ร้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใหม่
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ใหม่มาก ใหม่เลยนะลูกค้าจ๋าส่วนมากจะเป็นงานผู้ชายนะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นไซส์ผู้หญิงนะลูกค้าจ๋าติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกลุ่มคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวใส่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ต้นทุนสุดคุ้มเลยค่ะเพียง45 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
45 บาทเท่านั้นค่ะ
45 บาทค่ะ
ได้เลยทันทีแขน3ส่วน
ถูกต้อง
หรือแขนคนละสีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ยังนำเสนอค่ะเป็นงานน้องใหม่นะฝากเนื้อฝากตัวค่ะเป็นน้องปาร์คระเบนนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นงาน
ใช่
USA ลด CI นะคะลูกค้าจ๋าฝากด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าในนี้มีทั้งเป็นตัวสีพื้นก็มีนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบบลวดลายมีลายสกรีนติดๆมาลูกค้าจ๋ามีคละเลยนะคะลูกค้าจ๋าลายเล็กลายใหญ่มีคละมาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวได้ตามรีวิวนี้เลย
ทุกตัวเลยจ้ะ
หมดแล้วหมดเลย
ถูกต้อง
นะคะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำหมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่จ้ะ
มีอีกรอบนะคะน่าจะประมาณอีกเดือน2เดือนกันเลยทีเดียว
อุ้ยน่าจะรอนานเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะประมาณเดือน2เดือนพอค่ะประมาณเดือน2เดือนพอ
เอา ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าไม่ต้องนานนะไม่ต้องนานไม่ต้องนานมาก
นานสิสำหรับ
ประมาณเดือน 2เดือน
ลูกค้าเอาไป 2 วันก็ขายหมดแล้วกว่าจะเข้าก็1
เดือนสองเดือนพอ อ๋อ
เดือน2 เดือนก็นานนะ
นาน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 ก็ได้จะมาเลยนะคะลูกค้าจ๋า
โอเคหนูชนะ โอเค
นานเลย
หนูพอใจแล้ว
นะเป็นหมวดเสื้อยืดนะลูกค้าจ๋าแขนสามส่วนหรือว่าเป็นแขนคนละสีนะคะลูกค้าจ๋าชอบก็สามารถ
เออนาวีค่ะ ได้จ้ะ
CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าหยิบไป1ตัว2ตัวไม่มีแน่นอนนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะเดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าแบบดูแต่ตัวสีขาวแขนคนละสีให้นะคะลูกค้าจะในนี้เป็นตัวสีอื่นก็มีนะมันจะเป็นสีดำสีเขียวสีแดงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะเน้นไปที่แขนคนละสีด้วยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลย มีแค่รีวิวนี้เท่านั้น
สวยเลย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
หมดแล้วหมดเลย
แล้วผ้าก็แบบกำลังดีด้วยนะคะลูกค้าจ๋าไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปนะสามารถใส่ได้ทุกช่วงอากาศเลยไม่ว่าจะเป็นหนาวฝนหรือว่าอากาศร้อนนะคะ
นะคะลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่เป็นผ้าบางๆเนาะเป็นเสื้อยืดผ้าบางๆนะลูกค้าจ๋าแขนก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าโค้งสุดท้ายแล้วนะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ
ใช่ใส่สบาย ใช่ค่ะ อ่า วันนี้วันที่14
4ลูกค้าจ๋าวันที่14เริ่มแบบว่าพรุ่งวันนี้ก็กินเจแล้วเนาะ
วันนี้ล้างท้อง
ลูกค้าจ๋าวันนี้ล้างท้องเทศกาลกินเจนะลูกค้าจ๋าเรายังพอมีเป็นเสื้อขาวผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเสื้อขาวงานผู้ชาย
ใช่ค่ะ อ่า ใช่จ้ะ
นะลูกค้าจ๋าเทศกาลกินเจนะคะลูกค้าจ๋าช่วงนี้นะคะลูกค้าจะสามารถเข้ามารับไปขายได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากงานเสื้อขาวของเราก็ขายดีนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ขายอยู่แล้วอยากไปเพิ่มเติมตุนสต็อกสินค้าไว้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะมีหลากหลายรายการ
ใช่
นะลูกค้าอาจารย์ตัวนี้เป็นผ้า50-50นะคะลูกค้าจ๋าผ้า50-50ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นคัตตอนร้อยจะเยอะๆนิดหนึ่งนะคะ
อ่ะ พี่แอมเจอตองเอ
ต้อง 3A
ตอง 3A
A ใหญ่หรือ
ลูกค้าจ๋า
A เล็กคะ
เอใหญ่น่าจะใหญ่เลย
ไหนใหญ่เท่าไหนใหญ่ค่ะอันนี้ใหญ่
น่าจะใหญ่เลย เอใหญ่
A ใหญ่นะคะ
เป็นลายแบบนี้ด้วยพี่แอมขาด้านหน้าเป็นแบบนี้
ลายสวยมาเลยอะ
แล้วด้านหลังสกรีนเต็มๆแบบนี้เลยนะ
ต้องโชว์ด้านหลังเลยค่ะโชว์ด้านหลังเลยค่ะแฟนค่ะ
โชว์ด้านหลัง
เสื้อ
<laughs> พี่แอมอย่าเสียงดังสิเดี๋ยวลูกค้าตกใจ
โอ้ย เสื้อค่ะแพรค่ะเดี๋ยวลูกค้าตกใจนะตอนนี้ลูกค้าได้ออกจากไลฟ์สดหมดแล้วตกใจแล้วสองคน
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อยืดแขนสามส่วนหรือแขนคนละสีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน
ใช่ค่ะ
USA และ CI ราคา 9,000 บาทจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นนะตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า45 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยลูกค้าจะคุ้มๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ขายงานผู้ชายอยู่แล้วหรือขายงานรวมๆทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนซื้อเอาไว้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าตัวนี้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วรอบนี้หมดเลยค่ะเดี๋ยวเราเอามาใหม่แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ
ใช
1-2 เดือนนะคะ
่ค่ะแต่ว่าหมวดนี้เราสั่งไปเยอะมากนะ
อุ้ยเยอะมาก
เยอะมากนะแพรขาสะบัดขึ้นมาหน่อยค่ะแพรขาเดี๋ยวให้ลูกค้าดูด้านล่างด้วย
อ่ะ ดูจ้ะ
นะคะลูกค้าจะให้ลูกค้าดู กระสอบด้านล่างโอ้โหพลิกมาเรียบร้อยลูกค้าจ๋าพลิกขึ้นมาเรียบร้อยสกรีนใหญ่ๆ
อ่ะ เรียบร้อย ใช่ค่ะ
ลูกค้าจากสกรีนดอกทานตะวันใหญ่ๆแบบนี้ก็มีมานะคะหรือว่าจะเป็นสกรีนเล็กสกรีนน้อยนะลูกค้าจ๋าค้ามาติดมานะคะแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบว่าจะเป็นทรงสไตล์แบบไหนแต่ยังคงเป็น
ก็มี ใช่ ค่ะ
เสื้อยืดแขนสามส่วนหรือแขนคนละสี
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถ CF ได้เลยนะลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้ทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยจริง
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
สวยจริงว่าสวยจริงก็สวยจัง
อ่ะ
โอ้ยสวยเลยลูกค้าจ๋าสวยเลยคุณผู้หญิงใส่ได้นะ
ได้เลยค่ะ
คุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่ดีนะคะลูกค้าจ๋าทางที่ดีค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถใส่ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายกลุ่มนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานกลุ่มแบบเกษตรกรกลุ่มทำงานอยู่แล้วก็ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะตอนนั้นแบรนด์เมื่อสักครู่นี้เป็นของโอนาวี
สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ มีลูกค้าสอบถามมานะคะ มีกระสอบเสื้อบอลไหมครับนะคะ
เสื้อบอลตอนนี้สินค้าไม่มีค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าหมดอยู่นะคะถ้าเป็นแนวกีฬาตอนนี้นะลูกค้าจ๋าเราจะมีเป็นเสื้อปั่นจักรยานแล้วก็เสื้อกีฬารวมนะคะกางเกงขายาวรวมแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเสื้อกีฬาก็จะมีทั้งงานเมกานะคะล็อต
ใช่ค่ะ อ่า
CI แล้วก็ล็อต SP นะลูกค้าจ๋าสามารถพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าทักเข้ามาขอดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเผื่อสนใจเป็นสินค้าหมวดไหนเพิ่มเติมนะคะ
จ้าค่ะป้าดยิ่งลือยิ่งสวย
ใช่ค่ะ
ยิ่งลือยิ่งสวยยิ่งลือยิ่งคุ้ม
ถูกต้อง
นะคะลูกค้าจ๋ากับเสื้อยืดหมวดนี้นะคะเป็นงานน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวนะคะลูกค้าจ๋ากับรหัสนี้นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆกันเลยนะลูกค้าจ๋าเจอตอง 3A ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็เจอสกรีนสวยๆนะคะลูกค้าจ๋าค้ามาติดๆมานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลายสวยๆเท่ๆน่ารักน่ารักของในนี้มีมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เรื่องไซส์เขาแบบกำลังดีเลยนะสามารถใส่ได้หมดเลยตั้งแต่ไซส์ S M L XL นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคะมาหมดนะคะอ่ะแพรสะบัดขึ้นมาอีกรอบนะคะแพรค่ะอ่ะแพรรี่แพรรี่จ๋าแพรรี่สะบัดขึ้นมานะลูกค้าจ๋าเลือกไซส์ประมาณไซส์ M
ได้ละ
ประมาณไซส์
อ่ะ
M
ใช่จ้ะ
ประมาณไซส์ L เราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L
ใช่ค่ะ
ไซส์คุณผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายทั่วไปแต่ยังคงเป็นเนื้อยืดนะ
ใช่
ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าไม่หนานะเป็นเนื้อผ้ายืดนะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะคะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลายการ์ตูนน่ารักน่ารักก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นลายบานๆสำหรับคุณผู้หญิงแบบนี้ก็มีติดมานะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเจอคละมานะคะ
ใช่ค่ะบางกระสอบก็อาจจะเจอเยอะเจอน้อย
ใช่จ้ะ
นะคะสำหรับสกรีนนะคะลูกค้าจะอันนี้เราก็ประมาณกันนะคะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้ เป็นหมวดเสื้อยืดนะลูกค้าจ๋าแขนคนละสีหรือจะว่าจะเป็น3ส่วนก็ได้
จ้ะ
นะคะเป็นงาน USA ล็อต CI นะคะลูกค้าจ๋าเป็นน้องปลากระเบนเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคา 9,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ45 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัตรเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ